แต่พวกคนมันต้องนี่มัน เราจังสิกินอ่ะปู
อืม
อ่ะไงหนาเบิ่งก่อนเบิ่งกล้องก่อนเขากล้องก่อน เออน่ะ
สวัสดีครับ กะมาอยู่อีกคอกนะครับของ อำเภอตุงศรีครับแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นป่านยังนะครับเดี๋ยวจะเขาไปถามเอานะครับเนาะ นี่ครับ ทางเข้ามาค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าเป็น สวนยางนะครับ ครับเขามาเลิกนะครับเลิกเลิกอีดีเลิกเลิก ไกลแค่ไหนก็จะมานะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ เป็นฟาร์มที่ อยู่ในสวนยางครับแต่ว่าไก่ถือว่าเห็ดในเขาท่าครับเพราะ ค่อนข้างที่สะอาดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับเนาะไป พี่น้อง เงียบกริบนะครับนี่ครับคอกงัวเราเนาะเป็นคอกแบบ เท่ดี เป็น คอกแบบเป็นบ้านนะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง อยู่ด้านในนะครับ
ตามมาบอกทุกวัน
อ๋อตัว อืม สะอาดสะอ้าน โอ้ นี่นะครับประคองเงินประคองงัวนะครับสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
ครับผม
อ้ายชื่อยังเนาะ
ซื้อไก่ครับ
ชื่อไก่เนาะ
ครับผม
บ้านนี่มันขึ้นบ้านยังเนาะ
บรรนุสนามครับ
บ้านโนนสนาม
นุสนามสีเมือง
ตำบลเอ่อ
นางเสียมครับ
นาเกษมโอ้คือบ้านโนนสนามโอ้
ครับ
เลี้ยงงัวมาโดนได้อ้าย
โอ้ พอเวียเป็นฟ้าเหลียง
พาไปหาเลี้ยงอ่ะ
ครับ
โอ้ยเจ้าคอกเขาท่าเนาะเขาท่าดีไหม อืม
มันจืดแน่ครับยามเดี๋ยวฝนตก
อืม
บ่ได้ออก
จักโตทั้งหมดนี่ไหม
อยู่นี่สิบครับ
อยู่นี่สิบแล้วอยู่ลุมอีกเนาะ
ครับผม
อยู่นี่เป็นสิบโต คอกนี่เป็นงัวอหย่างชนใหญ่ไหม
ว่าลูกผสมธรรมดาแหละครับ
บ่
ครับว่า
อืม ไปหยาไปเอามาใช่นี่
อันนั้นเขาเจ้าวันเขาโพดมันบ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นกันเลยไปตัดเอา
ครับผม
อืม นาไม่ได้ปลูกหญ้าไว้ที่กันนะ
ปลูกแล้วครับมันกินบ่ทัน
บ่มันบ่ทันมันหลายโตเนาะ
บ่ทันกิน
โอ้ยขอแค่เขาทาเอ้ยเขาทาอย่างไหม
ส่วนมากมันอยู่เออใส่ป้ายยาง
อืม ขอแค่เขาทาดีไหม อืม
งั้นน่ะตัดบ่ได้ที่มันฉีดยาหลาย
อ๋อครับครับ เอาไปเอิ้นขนหญ้าไปมันนะเดี๋ยวผมไปนำไปเบิ่ง อืม โอ้ ตัวนี้คือเขาทาจังนี่ คืองามเนี่ยง่วยคือส่งเลยใช่ไหม งามดีตัวนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งวัวก่อนเดี๋ยวเราเอาหญ้าให้วัวแล้ว ลูกอีหยังเนี่ยของอีหยังเนี่ย ตัวนี้ไหม
บ่แน่ใจครับอันนั้น
ผสมโตมาบ่ หรือผสมหลอด
ครับ สมร้อนเหรอครับ
บ่หากบ่แน่ใจว่าเถอะ
ครับผม
โอ้ เฮ็ดเขาท่าแม่ขอก สะอาดสะอาดดีลมลื่นนี่ไหมบ่บ่มีหยังวันน่ะเรื่องไหน
บ่บ่ครับบ่
เออแปลก
บ่มี
ปกติแล้วมันคอกอยู่แบบสวนยางเนี่ยมันต้องมีหยังวันเนี่ยผมก็งงอยู่คือบ่มีหยังวันน่ะ
แม่นครับบ่บ่บ่มีนะครับ
อืม โอ้ถ้าหักแต่สามตัวหน่อยนี่ไหมเออ
แยกออกจากเมียมันที่ละเมียมันจอยแห้ง
บ่ นี่ครับพี่น้อง ถ้า <laughs> หากแยกเป็นตัวนี้สามตัวนี่ไหม หัวโลนได้หน่อยจัก อายุเป็นไงล่ะเนี่ย
สี่เดือนเหรอล่ะ
สี่เดือนบ่ ก็อยู่กันเนาะ ถ้าหากแต่ฮะ เสียงนั่นตัวนี้นี่ครับเด้อ <laughs> เออ บอลมีตัวนี้จะขายบ่
โอ้มันจอยครับว่าเดี๋ยวบ้าหรอก
บอลในบ้านเนาะเบิดงามนี่งัวถือกน้ำละอีก
ครับผม แม่นครับ
หน้าฝนนี่เดี๋ยวถ่าย จักนาแรงอย่างเรางัวสิมีราคาเนี่ยจักหน่อยผมว่า
ครับมันก็ ขายก็เป็นตะบ่ได้ราคาแม่มันจอยหลาย
บ่ได้ครับ <laughs> เออ ว่า นี่ครับเบิ่งเด้อเบิ่งสภาพของของของเรา ก็ถือว่าได้แจ๋วครับ มีเมียทองบ่
แม่นี่ท้องอยู่ครับ
ใส่ตัวยุ่นตั้งตั้งนานนะ
ครับผม
อ๋อ
ท้องอ่อนๆอยู่แม่นี่
ทองอ่อนๆเฮ้นี่บ่
ครับแม่
นี่นะผสมหยังล่ะ
ผสมโตครับตัวนี้
ผสมโตโอ้
ครับ
ผสมกึ่นโคมบ่เนาะ
ครับผม
นี่นี่ครับตัวนี้ทองผมเดี๋ยวผมทายเบิ่งมองแจ้งค่อนข้างที่จะเหมือนนะครับ
กำลังท้องสามสี่เดือนนี่ละ
นี่บ่
ครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ทองบักใหญ่หนึ่งก็ว่าสิถามแต่แล้วที่เหรอ
หาว่าจอยไปลงเพชรลงไล่
นี่เหรออืมทองใหญ่ มันบ่จอยเด้มีแต่วุ่นทองบักใหญ่หนึ่งว่าบางทีล่ะ อืม ครับคุณแม่แล้วก็มาแล้ว นี่พามาเบิ่งของงัวคุณแท้ผู้แท้จริงนะครับ นี่ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือมือแต่ละเออ
เขากล้องแล้วเป็นมาเจน
<laughs> แม่ชื่อหยังก่อนนี่ฮะ
ชื่อแก้ว
แม่แม่แก้วเนาะโอ้แม่แก้วเลี้ยงงัวมันไอ้
จ้า
จักจักจักปีแล้วนี่
โอ้ยเลี้ยงมาโดนลูกสามสิบสี่สิบปีแล้ว
สามสิบสี่สิบปีแล้วแต่ตอนนี้มีจักโตเนี่ย
จ้า มีอยู่สิบสี่ตัว
สิบสี่ขอกขอกขอกลุมอีกเนาะ
โอ้นี่ของลุงใกล้ๆไปไม่ได้ดอกจืน
ครับครับ ผมบ่ไปดอกมองเอาแต่มองนี่ก็หูแล้วว่าไม่หลายครับมีแต่ตัวงามใส่ว่าหัวจอยมันบ่จอยได้นี่
บ่ เอ็นบอก
ท้องสิแตกก็ตัวผมว่าน่ะเออ งามไปกอกเบิ่งสะอาดสะอาดเนาะ สะอาดดีแห้งของเนี่ย
มันก็เฮ็ดเป็นล็อกเป็นแลกไว้กัน
บ่บ่เคยมีแมงวันคือว่า
ครับผมเบิ่งแล้วรู้สึกว่าของดูดีนะครับ แบบอืม
ขนาดอยู่ในป่ายาง
มันหลายมันหาให้กินบ่ทนบ่ไหว
บ่
หลายโหดมันเกิน หาให้กินบ่ไหว
หญ้านี่ให้กิน มื้อละจักเทื่อนี่ เช้าแลงบ่หรือ
ต้นนี้
หรือจั่งใด
เครื่อง
ช่วงช่วงนี้ยามมื้อแลงเนี่ย
บ่
อืมมาม่าอัด
ให้เพื่อน
มามาม่าก็มีอืม
มาม่า มาม่าก็มีมีมาม่าอยู่
รถหนึ่งนี่สิได้โดนบ่
สองเทื่อแล้วเนาะอีแต่
สองมือครับ
นั่นเองกินไปครึ่งหนึ่งแล้วเดียวนี้
บ่ อืม
ตอนนั้นกินมื้ออื่นอยู่
ได้สองมื้อต่อรถไถหนึ่งนี่นะ
สองมือสามมือครับ
โอ้ คันเบิดก็ไปหาตาตัดเอานำบัดนี้ก่อนเนาะนำช่วงนี้ก็หายากแหน่จักหน่อยปลูก
โอ้ยก็หาอย่างอีหลีบ่เป็นจักหน่อยได้หาอย่างอีหลี
อันปลูกบ่ทันเนาะหญ้าบ่ทัน
เออมันบ่เกิดซ้ำปลูกไม้ผลกระทบใส่บัดนี้
ปลูกหญ้าอิหยังล่ะ
ยาลูซี่เจนนี่
โอ้ย
โอ้ย
ลูจีนมันสิไปเกิดปลูกในงานหน้าเจ้าต้องเอางานต้องเกิดตัว
นั่นกำลังปลูกอัน
ในงานหน้ามันต้องปลูกหญ้าซิกแนลแล้วก็บ่ซั้นก็หญ้านายแล้วก็หญ้าแปงโกลาครับสามอย่างนี่ล่ะ
เออแม่ก็ลานั่นยายกำลังซื้อมาขาเนี่ยมันนั่นในคลองนั่นล่ะ
เออนั่นล่ะเขาจะปลูกน้ำน้ำ
เออปลูกในน้ำในคลองย่างนี่ล่ะ
ในน้ำมีแปงโกลาก็ทนได้แต่ว่าหญ้านายเด้อครับไปหญ้าซิกแนลสองสายพันธุ์นี้มันสิทน
บ่ท่านเคยเห็นได้หยาตัวนี้
ครับผมก็ ขายอยู่กิโลละห้าบาท
โอ้ลำมันนั่นบ่
<laughs> ครับกิโลหนึ่งห้าบาทนะ
เออเออเออต้นมันว่าซั่นซะ
อืม แม่นแต่พึ่งแพงกว่าล้านแหละครับ
เออนั่นนั่นยายก็ซื้อเข้ามา
อืม นั่นละลองหาลองปลูกเบิ่งเดี๋ยวก็ช่วยอันกระยับขยายครับหยามกัน
ใส่ลำใหญ่ ขยับนั่นมากกับบ่ยากดอกย่ำกับล้อมหน้าปล่อยเลยปีนี้เฮ็ดผิดพลาดปีหน้าสิปลูกหญ้าเกี่ยวกินมันลงตอนแหลงมันลงแห้ง
อืม อืม
แต่งัวไม่ลงอ่อน ของเพิ่นก็เฮ็ดดีเจ้าก็ปัดแป้งก็เตื้อของเพิ่น
บ่ นั่นงู
มีอยู่มีหยัง
มักไอ้ตัวน้อยๆสามตัว
บ่
ไปไปไปย่างไปเบิ่งได้ปะพาผมไปลูบหัวมันเลยนะ ให้แม่น่ะลูบหัวมัน
มีแต่ต้มหูก็
หูแห้งได้ตัวนี้แม่เนี่ยน้อยๆ <laughs> ตาหักแห้งแหม
ก็ลอกแค่เลยยังวะ
เออ
กำลังอยากกินหยา ห่องแซ่วเจ้าของไปหาหยา
นี่บ่น้อยๆนี่นะ
อือเพิ่นห่อง
คือถิ่มแม่คืออั่นคือเอามาไว้มันคือมันคืออยู่มันบ่ห้องมัน
อัน อันมันแยกออกให้มันออกนุ่ม
ออกแล้วบ่นี่
ออกแล้ว
บ่
ไอ้แม่มันอ้วนขึ้น
โอ้ย
มันลบนุ่มมาซื้อนี่ทำมันนั่นมันสิ
มันลดนุ่มจังน้อยปล่อย
เออก็ว่าอยู่มันคือมันมันต้องใหญ่กว่านี้อยู่นะลบนม
ไง
ครับมันลบนุ่ม
คือว่านะ <laughs> ตาหักดีเนาะหัวแหม
เจาะเจาะ
สามตัว จอยแจอยู่ที่โดนทางพี่ก็
ตายกับโป้ย่าง
ท้ายเรื่องนี้ก็บักใหญ่หนึ่งจักอีกก็ง่วงบักใหญ่หนึ่ง
เออต้นกับแม่ใหญ่ที่กิน อีนี่มันท้องว่าจักแม่ว่านี่
อืม ใส่
แม่ว่ามันสิท้องสองสามเดือนแล้วล่ะ
บ่ได้ผสมหยังบ่หรือว่าขึ้นขึ้น
สมอยู่นี่ผสมตัวนี้
ผสมโอ้ขึ้นนั่นเอง
เออไปกันเอง
อ๋อ
แม่บ่มักผสมมันน่ะมัน หีมันออก
โอ้
เวลามันออกลูกเราลูกมันออกให้หมดที่ว่าตายอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยนะม้วนหมู่นั่นล่ะเขาจบ
หมดลูกบ่ อ๋อ อืม มันบ่นี่มันบ่มันบ่ค่อยดีบ่ อ๋อ ครับ มักบรรยากาศไหมลมลื่นบ่มีแมงวันรบกวนนะว่าง่ายแต่ปลูกอูนอนก็นอนได้นะ
แม่ แม่ก็อยู่พุ่นแม่อยู่เถียงหลังพุ่น
อ๋อ
เถียงมีอยู่ผู้หมอง พุ่นแม่อยู่พุ่น
มันลมลื่นนะแม่
เออโทรทัศน์พัดลมอยู่พุ่น
อืมแต่ว่าตรงนี้รู้สึกรู้สึกว่าตรงนี้มันลมลื่นนะครับ
เออโอ้ยยามแรงเย็นจะจอยลูกปลูก
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าขนาดมันเป็นน้ำหน้าฝนมันน่าจะมีแมงวันเข้ามานี่บ่มีไหมมันคือบ่มีแมงวันหรองงเลย
เขาปัดเขากวดของเขาอยู่เลยบ่มีอยู่กับบ่มีคือลูกเห็นนี่ที่สมมันอยู่ในป่าย่าง
ครับสะอาดเนาะ
อยู่หันแห้งเย็นอยู่เถียงหลุมก็ว่าจริงของ
อืม บ้านโนนสนามมันเถาะบ้านนี้บ้านนี้เนาะบ้านโนนสนามเนาะตำบล
เออเขตโนนสนาม
เขตโนนสนามตำตำบลนาเกษมเนาะ อำเภอทุ่งศรีอุ้ยทางเข้ามายากคักหลุดเข้ามาได้จั่งใดแหม
เออมันเข้ามาหน่อยเดียวละมั่วกับข้องเขต
ครับครับ
ม่วนอยู่หุ่นกับแม่ใหญ่อยู่
แม่นอยู่แบบ
อยู่ก็มีสี่
อืม
พูดมันท่ามันยังหรอ
โต๊ะต่างหากแยกกันมัน ม่วนเขาได้ตัดหญ้ากิน
ครับครับอืม
สอบได้เฮาก็ลุ่มเฮาก็ไปเฮาสอบบ่ได้
แน่นอนเลยไหม
เฮ็ดไปมันก็
โอเคครับแม่ขอขอบคุณหลายนะครับเนาะแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า
โอเคนะครับคลิปนี้ก็พามาเยี่ยมชมกับงัวแบบ บ้านๆนะครับของคอกที่ชื่อว่า สะอาดนะครับดูดีนะครับเดี๋ยว ผมชอบครับตรงนี้บรรยากาศก็ดีนะครับผมนี่ครับผม ยังไงก็ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้เยอะๆนะครับถ้า ชอบคลิปแนวนี้หรือยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับผมจะเข้าไปตอบนะครับ อยากให้ไปถ่ายที่ไหนยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำได้ก็จะทำนะครับผม สำหรับคนเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้จะจะไปพลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวฝนจะตกแล้วครับผมบ๊ายบาย